สวัสดีครับผม ก็มาตีผึ้งนะครับผมให้เพื่อนที่ทำงานมาดูให้หย่อมนี้ก็มาตีทุกปีครับผม มาตีทุกปีมันจะอยู่ผึ้งจะอยู่หย่อมนี้แหละไม่ย้ายไปไหน แต่ปีนี้มาอยู่ต้นสูงหน่อย <laughs> ปีนี้ย้ายมาอยู่ต้นนี้สูงเลยครับผม สูงริ้วเลย แต่ดีหน่อยกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ครับผมรังโตอยู่ครับผมรังโตอยู่ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับผม ก็มาถึงรังแล้วครับผมนี่ครับผมรังผึ้ง ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าที่ตั้งกล้องก็ไม่มีรังผึ้งอ่อนครับผมรังอ่อน ก็ขอหมดแล้วครับผมเพราะว่าน้องเขาอยากกินมัวแต่อยู่นานผึ้งเล่นครับผมผึ้งเล่น ไม่มีที่วางกล้องเลยพี่น้องเลย มีปลาเครือนะครับผมมีปลาเครือ ไม่มีที่หนีบเลย ขี้ผึ้งได้อีกแล้ว ได้รังนิดนึงครับผม ได้กินเหล็กไหนแล้วครับผม ได้กินเหล็กไหนแล้วเล่นแล้ว ครบก็อยู่ด้านบนมาดูเลยครับผมนี่ น้ำไม่มีครับผมน้ำไม่ค่อยมีมีนิดนึง เพราะว่าดอกไม้ไม่ค่อยมีดอกไม้นะครับผม ดอกไม้ไม่ค่อยมีหน้าแล้ง